นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สกาเลนะ สาวกสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปาริมิตาโร อิทธิฤทธิตตะมะนะตัง สรณังคัจฉามิ อิมินา สกาเลนะ สาวกสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปาริมิตาโร อิทธิฤทธิตตะมะนะตัง สรณังคัจฉามิ อิมินา สกาเลนะ สาวกสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปาริมิตาโร อิทธิฤทธิตตะมะนะตัง สรณังคัจฉามิ อิมินา สกาเลนะ สาวกสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปาริมิตาโร อิทธิฤทธิตตะมะนะตัง สรณังคัจฉามิ อิมินา สกาเลนะ สาวกสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปาริมิตาโร อิทธิฤทธิตตะมะนะตัง สรณังคัจฉามิ อิมินา สกาเลนะ สาวกสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปาริมิตาโร อิทธิฤทธิตตะมะนะตัง สรณังคัจฉามิ อิมินา สกาเลนะ สาวกสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปาริมิตาโร อิทธิฤทธิติตะมะนะตัง สรณังคัจฉามิ อิมินา สกาเลนะ สาวกสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปาริมิตาโร อิทธิฤทธิติตะมะนะตัง สรณังคัจฉามิ อิมินา สกาเลนะ สาวกสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปาริมิตาโร อิทธิฤทธิติตะมะนะตัง สรณังคัจฉามิ เมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังบทสวดบูชา พระสังกัจจายน์จนครบเก้าจบเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย อุดมไปด้วยความสุขความเจริญ อยู่เย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่ไข้ เคราะห์ร้ายต่างๆจงหมดไป มีแต่ความสำเร็จและสมหวังที่จะเพิ่มพูนขึ้นตลอดไปด้วยเทอญ